ก็สวัสดีครับผม วิดีโอนี้นะครับจะเป็นการสาธิต การ ทำงานระหว่างร่วมกันระหว่าง Revit และ Robot นะฮะ โดยที่ ตัวนี้จะเป็นวิธีการสาธิตการขึ้นโมเดลใน Revit เพื่อส่งไปวิเคราะห์โครงสร้างใน Robot ครับสาเหตุที่ต้องขึ้นใน Revit ก็ ข้อดีก็คืออย่างงานอาคารพวกนี้เราสามารถลิงก์แบบสถาปัตย์นะครับลิงก์ไฟล์สถาปัตย์ เข้ามาเพื่อขึ้นโครงสร้างตามได้ครับ ตอนนี้ผมก็จะลองขึ้นโครงสร้างนะครับ ง่ายๆให้ดูเป็นตัวอย่างให้เห็นถึงวิธีการ โอเค อันนี้ผมใส่เสาโครงสร้างครับใส่เสาโครงสร้าง ที่เลเวลฐานรากไว้ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใส่เสาเมื่อกี้ใส่เสาตอม่อก็จะใส่คอลัมน์ ของชั้นหนึ่งด้วยไปชั้นสอง ชุดใส่รอเลยชุด สมมุติว่าผมก็ใส่คานครับใช้คำสั่ง beam RC ตัวนี้นะครับ ใส่วาดคานแต่วาดทีละตัวก็ได้นะครับวาดเน้น center ไป center ไป หรือว่าจะใช้คำสั่ง on grid ก็ได้ชึบ ปั๊บ นี้นะครับ ก็จะได้โมเดล 3D มาพร้อมกับตัวเขาเรียกเส้น analytical model แบบนี้นะครับเส้น analytical model ซึ่ง สมมุติบางครั้งเราในช่วงแรกที่เราขึ้นโมเดลเพื่อส่งไป Robot นะฮะ ก็แนะนำว่ายังไม่ต้องอาจจะยังไม่ต้องไปปรับ โมเดลให้มีความ สมจริงมากนะครับอย่างที่อาจจะ บางคนอาจจะปรับระยะซ้ายขวาอาจจะ drop 5 เซน 10 เซนอะไรเงี้ยก็ยังไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวอาจจะไปปรับใน Robot อาจจะง่ายกว่าครับอย่างตัวนี้ผมลองขยับคานชิดซ้ายชิดขวาให้ดูก็จะเห็นว่า snap ของ analytical เนี่ยก็ยังจอยกันดีอยู่ นะครับเนื่องจาก ว่ามีการตั้งค่าในแท็บ structure analytical model setting นะครับเขาเรียกค่า horizontal auto detect นะอยู่ที่30 เซนนะครับแสดงว่าถ้าคานตัวนี้ยังไม่หลุดหน้าเสาไปเกิน30 เซนเนี่ย เขาก็ยังจะ auto detect นะครับแต่ถ้าหลุดเกินกว่านั้นนะครับขึ้น unjoin ทันทีครับนี้ ก็โมเดลที่ดีก็ควรจะเปิดเส้น analytical โชว์ไว้ตลอดนะครับลองใส่พื้นบ้าง พื้นครับ อาจจะเนื่องด้วยไอตัว horizontal offset นะครับผมเซตไว้30ผมอาจจะวาดพื้นชิดขอบก็ได้หรือถ้าจะเอาให้ชัวร์นะฮะ ก็วาดพื้นชิด center ของ กด enter เพื่อ repeat คำสั่ง ก็วาดพื้น ชิดขอบคานก็ได้นะถ้าจะเอาให้ชัวร์ ชึบ กด enter เพื่อ repeat คำสั่ง นี่วาดชิดขอบนอกชึบ enter repeat คำสั่ง ประมาณนี้ สมมติว่าเราไว้ประมาณ ถูกครับ แล้วเราไปดูตัวเส้นวิเคราะห์แรงนะฮะ analytical แบบนี้ นะครับ ซึ่ง ก็จะเหมือนกับที่เราขึ้นใน Robot หรือโปรแกรมวิเคราะห์โครงสร้างต่างๆเราก็จะมีลายมี node นะครับ มีตัวแผ่นตัวนี้นะครับ แผ่นพื้นรับแรงนะครับก็จะ แผ่นพื้นรับแรง แล้วก็เรานอกจากนั้นเรายังสามารถนะครับ ใช้คำสั่ง filter นะฮะ filter แล้วเพื่อ add ตัว node เพื่อเช็คว่า node ตัวไหนที่ unconnected ก็จะปรับ color เป็นสีแดง ปรับ weight สัก4นะครับ เพื่อเช็คว่ามี node ตัวไหนที่ยัง unconnect นะฮะเห็นว่า node ด้านล่างเนี่ย unconnect นะครับ ก็โอเคไม่เป็นไร นะก็จะมี node ของพื้นตัวนี้พื้นยืดพวกนี้ unconnect นะครับ ก็จะเป็นตัว recheck ว่าเป็น node ตัวไหนของเราเนี่ยที่ยัง connect กันไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เป็นการ recheck เบื้องต้นก่อนเอาไป run ใน Robot ตัวนี้ผมก็จะเดี๋ยวนะ สมมุติพื้นตัวนี้นะครับ พื้นตัวนี้ ใน Light Physical เราอยากให้มันยืดตามแบบเทคนิดนึง แต่ว่าในเส้น analytical นะฮะเราไม่อยากให้ เขายื่นนะครับ สมมติเราอยากให้มันยื่นตามแบบเทคนิดนึงนี่ แต่เส้น analytical นะครับ เส้น analytical เราไม่อยากให้มันยื่นเราก็สามารถปรับได้นะพิมพ์ double A เพื่อ adjust ตัวนี้ กด space bar adjust เข้าสังเกต node นะครับ ก็จะกลายจากแดงเป็นสีดำแล้วเราก็สามารถ ส่งไปตัว Robot ได้นะ สมมติว่าเสร็จแล้ว ชึบส่งไป Robot Structure ก็กดเป็น Send Model นะปุ๊บ ก็เขาก็จะใช้เวลาสัก ครู่หนึ่งน่าจะนาที ไม่น่าถึงนาทีครับ เพื่อส่งไป Robot แล้วก็เปิดตัว โปรแกรม Robot ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีทั้ง Revit แล้วก็ Robot เวอร์ชันเดียวกันเนาะอยู่ในเครื่องนะ โอเคนะครับ เมื่อส่งเสร็จแล้วนะฮะเขาก็จะขึ้นบอกว่าอยากดู report ไหมผมกด no นะครับ แล้วก็จะเด้งมาที่ Robot นะฮะตัวนี้คือตัวโปรแกรม Robot Structure ที่ซึ่ง member ของเรานะครับ ก็จะถูก transfer มาจาก Revit ครับตัวนี้ section ต่างๆครับ ก็จะมาจาก Revit ทีนี้เดี๋ยวผมลอง หลังจากนั้นพอเราเข้าสู่ Robot แล้วก็จะเป็นโปรแกรมเป็นขั้นตอนของการทำการ ใส่ load แล้วก็ปรับค่าพวกพารามิเตอร์ต่างๆ แล้วแต่ว่าจะปรับอย่างเช่นพวก การไป reduce พวก stiffness ของเสาคานพื้นอะไรพวกนี้เราก็มาทำใน Robot หรือว่าการมา release member พวกนี้เราก็มาทำใน Robot ใส่ load ใส่อะไรเราก็ทำใน Robot ก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมลอง run ตัว dead load ให้ดู ก็จะประมาณนี้ อันนี้ run เฉพาะ dead load อะไรประมาณนี้นะครับ จะดูโมเมนต์ ชุบ เสาไดแกรม my เคของ dead load จริงๆตัวนี้ ไม่ถูกเพราะว่าผมลากคาน ทีละช่วงทีละช่วงนะฮะเขาเลยคิดว่าเป็น simple beam นะผมอาจจะต้อง แก้นิดนึงนะเดี๋ยวแก้ให้ดู release ตัวนี้เป็น fix กับ pin นะเอาไว้ฝั่ง fix yes ไว้ฝั่งนี้ fix นะสมมตินะ เอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่สิสมมุติว่าปลายนี้ผมจะเป็นปลายกี่ลายซีมจะเป็นให้เป็น pin เนาะให้ release moment ผมก็มา fix ตรงนี้ fix ตรงนี้ให้มันคานต่อเนื่องนั่นเองครับสามารถโชว์ ไอ้เจ้าตัว release นะครับ release symbol เนี่ย ได้ ครับโอเค นี่ก่อน ชุบ เข้ามา display model release symbol โอเคนะตรงนี้กด page up page down นะฮะ ปรับกราฟิกนะก็จะเห็นว่าจุดที่เรา release ก็จะเป็นรูปแบบนี้ ด้านนี้ไม่ release ก็เป็นคานต่อเนื่องไปครับ ก็คือมาไล่ทำเอาใน Robot เนาะ เซา diagram for bar my apply นี่เห็นไหมฮะ ปรับพารามิเตอร์ให้โชว์เป็น differential นี้ นะครับ ก็มานั่งไล่ release เอาหรือว่าจะใช้เทคนิคการลากคานยาวทีเดียวช่วงเดียวเลยก็ได้ใน Revit เพื่อให้กลายเป็นคานต่อเนื่องนะครับโอเค ก็ พอเราดีไซน์เสร็จแล้วนะครับมาเมื่อเรามีการอัปเดต element เราก็สามารถ ส่งกลับไปที่ ตัว Revit ได้เดี๋ยวผมทำให้ดู นิดเดียว อย่างเช่นผมเปลี่ยน sizing เป็น คาน20 40สมมติว่าผม run แล้วผ่านแล้วนะฮะ run แล้วผ่านแล้ว ก็ส่งกลับไปที่ ตัว Revit ได้ครับ ตัวนี้ integrate Revit Structure นะครับ ผมก็จะ send model โดยปรับ option เป็น send only selected part นะครับปุ๊บ โอเค ก็ส่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ดู report ก็ตัวโมเดลก็จะมาอัปเดตใน Revit นะครับ อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวลองปิด floor SA นะฮะแสดงว่าเป็นนี่ผ่านตัวนี้นะครับ20 40โอเคก็นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้ดูเรื่องworkflow นะครับ ระหว่าง Revit แล้วก็ Robot นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเพิ่มเติมอะไรที่มัน advance มากกว่านี้ขึ้นไปอีกให้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ